มาใหม่เลยครับโอ้โหออกห้างเกือบ5 ล้าน ขับสนุกไม่ผิดหวัง ราคานี้สภาพแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts up.
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรีวิวรถคันนี้นะครับมาในส่วนของทราบข้อมูลรายละเอียดกับคำถามนี้ก่อนนะครับ นี่คือ BMW X5 นะครับ 2.0 xDrive นะ เป็นรุ่น 40e M Sport นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นระบบที่เรียกได้ว่าเป็นพลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันมากนะครับ แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ โอ้โห ซ่อมแพงมากเลยครับพี่ รุ่นนี้นะครับ โอ้โห ผมไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่าในเรื่องของอาการการใช้งานต่างๆเนี่ยน่ากลัวเดี๋ยววันนี้นะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ BMW X5 คันนี้นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะครับแบ่งเป็น 6 โมดูลด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโมดูลไหนนะครับมีการเสียหรือว่าเก็บไฟไม่ค่อยดีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ราคาไม่แพงครับ แต่ละโมดูลนะครับราคาในการเปลี่ยนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นบาทนะครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นโมดูลโมดูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่าราคาค่าซ่อมของเขาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ และก็ในส่วนของอะไรนะฮะแบตเตอรี่ของเขามีเยอะไหมจะบอกว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ได้กับรถหลาย ๆ คันเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์5หรือว่าจะเป็นซีรีส์7นะครับซึ่งแบตเตอรี่นะครับใช้เป็นประเภทเดียวกันสามารถสับเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวหน้ากากหรือว่าเคสของเขานะครับจะปรับตามรูปแบบของตัวรถนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมการบำรุงรักษาเนี่ยก็ง่ายไม่ยุ่งยากราคาไม่แพง และอย่างอื่นนะครับในเรื่องของการดูแลนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบตหรือว่าซ่อมแบตได้จากร้านข้างนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดแบบนี้นะ คอย service คอยดูแลอยู่เยอะแยะมากมายเลย ถ้าคุณยังไม่มี contact ก็สามารถสอบถามที่ONE2AUTO ได้ของเรานะครับ มีที่ซ่อมมีที่ดูแลเยอะแยะมากมาย และราคาไม่แพงด้วยครับ ถัดมานะครับคุณผู้ชมครับมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอุปกรณ์สำคัญแล้วก็ต้องเบิกศูนย์แท้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าณยุคปัจจุบันนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ราคาไม่สูงนะฮะแล้วก็สามารถเบิกได้เลยไม่ต้องรออะไหล่ด้วยนะ ไม่เหมือนรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นั่นเองนะเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ไว้แปลงนะครับพลังงานความร้อนนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็นำพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ไฮบริดของรถ X5 คันนี้นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยแหละ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับถ้าเบิกศูนย์นะครับเบิกของแท้เลยนะ ราคาจะอยู่ที่ 149,000 บาทนะถ้าเทียบกับราคารถใหม่แล้วนะครับผมถือว่ารถมือ2นะครับประหยัดมากกว่าเยอะแยะเลยครับผม BMW X5 คันนี้นะครับเป็น Plug-in Hybrid นะรุ่น M Sport ปี 2019 สีดำทั้งคันสภาพสวยใหม่เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาใช้งานอยู่ผมบอกได้เลยนะ คันนี้นะครับประหยัดกว่าออกรถใหม่ป้ายแดงได้ถึง 3 ล้านบาท สภาพสวยใหม่แบบนี้นะครับอุปกรณ์อยู่ครบไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนนะ สภาพด้านหน้านะครับฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลยมาพร้อมโลโก้ BMW แล้วก็ ตรงนี้นะครับกระจังหน้าของเขาไม่มีรอยแตกหักไม่มีตำหนิเลยนะครับไฟหน้าของเขาเป็น Adaptive LED มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็มีที่ฉีดไล่แมลงแบบอัตโนมัติด้วยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเป็นแบบ M Aero Part ด้วยนะมาต่อที่สภาพห้องเครื่องกันเลยนะครับห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งานน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับคันนี้การันตีให้ว่าไม่เคยมีการชนหนักด้านหน้าและซ่อมสีมาก่อนเลยสภาพสวยใหม่รถบ้านแท้ 100% ด้วยนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกันให้แรงม้าอยู่ที่ 313 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะอัตราเร่ง0ถึง100นะครับใช้เวลาแค่ 5.9 วินาทีเท่านั้นและคันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic นะการขับเคลื่อนนะครับเป็นแบบ 4 ล้อแบบ xDrive ของ BMW เลยถือว่าปลอดภัยแล้วก็ firm มากๆนะครับใครที่ชอบอัตราการเร่งดีๆนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับขับสนุกแล้วก็เงียบด้วยและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ที่ 30 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะและสุดท้ายนะครับขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับได้ไกลถึง 31 กิโลเมตรเลยนะถือว่าโอ้โหประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครนะครับที่มีบ้านนะหรือว่าเอาไปชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับใช้เวลาน้อยมากเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเองเดี๋ยวนี้นะครับเขาพัฒนาในเรื่องของความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะและแบตเตอรี่ครับของเขานะมีความจุอยู่ที่ 9.2 กิโลวัตต์ hour คันนี้นะครับในเรื่องของความประหยัดอัตราการเร่งราคาเนี่ยน่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากๆครับล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับลายเดิมนะ5ก้านคู่แบบนี้ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะยางเป็นยาง run flat นะฮะดอกยางเต็มแก้มยางหนานะครับแล้วก็คันนี้สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะนอกจากนั้นนะครับสภาพซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะสภาพสวยใหม่ครับหลังคาของเขานะครับมีในส่วนของ Panoramic Sunroof นะฮะแล้วก็มีราวหลังคาที่เป็นสีดำเงานะรวมถึงมีการติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันมือจับประตูนะครับมีระบบ Comfort Access นะฮะแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยการตกแต่งต่างๆนะฮะใช้วัสดุที่เป็นสีดำเงาแล้วก็มีชุดแต่งต่างๆที่เป็น M Sport นะและคันนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะหากใครนะครับที่กำลังมองหารถ SUV car ไซส์ใหญ่เป็น premium car นะคันนี้นะตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่าสภาพแล้วก็ที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันด้วยครับด้านท้ายของเขานะครับนี่เห็นไหมครับด้านท้ายของเขามีความสวยใหม่นะครับแล้วก็ไฟท้าย LED L shape ด้านท้ายไม่มีริ้วรอยกันชนด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องรอบคันนะครับประตูด้านท้ายก็เป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการชนหนักด้านท้ายมาก่อนนะตรงนี้นะครับสามารถดึงลงมาใช้งานได้นะครับนะเวลาที่ต้องการนั่งหรือว่าโหลดของหรือว่าวางสิ่งของก็ใช้งานได้นะครับเบาะที่นั่งแถว 2 ก็สามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อุปกรณ์ครบครับไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จม่านบังของนะน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยการันตีว่าด้านท้ายไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีมาก่อนเลยนะคันนี้สภาพสวยใหม่ด้วยครับและนี่คือสภาพภายในตัวรถของ BMW X5 คันนี้นะครับนี่โอ้โหสภาพสวยใหม่เลยนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับตัดเย็บสวยนะฮะแล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่งสบายนะครับคันนี้เป็นแบบ bucket seat ด้วยนะครับห้องโดยสารตอนหลังนะครับมีความกว้างมีความใหญ่นะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนตรงกลางที่สามารถวางแก้วกาแฟได้มีแอร์แถว2นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะนั่งเดินทางไกลสบายแล้วก็สะดวกมากๆด้วยนะครับด้านบนหลังคานะครับเขาจะมี Panoramic Glass Roof เป็นบานใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ใช้งานง่ายเป็นแบบ One Touch นะฮะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับมีการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงาแล้วก็ อลูมิเนียมแอนทราไซต์นะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็สวยใหม่สีสันสวยงามนะครับ คันนี้ก็มีในส่วนของ media นะครับ Radio My Vehicle ก็คือพวกข้อมูลตัวรถนะฮะ แล้วก็ Navigation นะครับ ให้เลือกใช้งานด้วยสำหรับ Navigation นะครับ ก็อันนี้สามารถซูมเข้าซูมออกได้ไกลมากๆนะครับ เป็นพันกิโลเลยนะ และนอกจากนั้นนะครับในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธนะ ฟังเพลงก็เป็น CD MP3 นะครับ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon Package นะ เวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ย คันนี้ก็จะมีกล้องรอบคันนะครับ ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับนะ อย่างคันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพแล้วก็การใช้งานระบบความปลอดภัยต่างๆ นี่คือจัดเต็มเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็น M Sport 3 ก้านแบบนี้มี Paddle Shift นะฮะ Speed Limit Cruise Control Multifunction สภาพสวยใหม่ครับ มีโลโก้ M ด้วยนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยฉีกขาดเลย คันนี้นะครับปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 149,000 โลเท่านั้น สภาพสวยแบบนี้นะครับหายากมากๆ หากใครสนใจอย่ารอช้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมโหออปชั่นเยอะมาก น่าใช้งานมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพสวยใหม่ด้วย คันนี้นะครับ BMW X5 นะครับประหยัดกว่าออกรถใหม่ป้ายแดงได้ถึง 3 ล้านบาทเลยนะ และเป็นระบบพลังงานทางเลือก Plug-in Hybrid ซึ่งประหยัดน้ำมันได้ถึง 30 กิโลเมตรต่อลิตรนะ และสามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเวลาที่คุณชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%วิ่งได้ไกลถึง 31 กิโลเมตรด้วยนะครับ ใครนะที่ชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยีความประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ตอบโจทย์แล้วครับผม แล้วก็ค่าซ่อมค่าดูแลไม่แพงครับ อันนี้การันตีให้เลยนะ คันนี้นะครับ ONE2AUTO ขอเสนอขายเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้นนะ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคาเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้น และใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นที่ 23,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ หากคุณสนใจรถคันนี้นะครับ อย่าลืมติดต่อที่ONE2AUTO นะ ที่เบอร์โทร 0616745885 ครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com ตรงนี้ข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถราคารถปีรถ รวมถึงในส่วนของรูปรถที่มีมากกว่า 20 รูปต่อคันเลยนะ สามารถดูได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยครับ การันตีเลยนะครับว่ารถทุกคันของONE2AUTO เป็นรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักแน่นอน และที่สำคัญครับ มี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโล คุ้มครอง 118 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็มั่นใจสบายใจเป็นลูกค้าของONE2AUTO ได้ เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค